พี่ประพัฒน์ บอกอาการตอนนี้เหรอไหวก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสื้อตัวมีเนี่ย เหลือทำเนินเดียว
ไปชมกันที่บนเนินครับ
สู้ๆหายใจลึกๆพี่ อีกเนินเดียว ไปให้ถึงโอเคครับ
ครับผม
นี่ครับพี่ประพัฒน์จะรับเสื้อ ก็ในใจเนาะครับตุกทำอย่างอ่ะวะเสื้อห้านี่
นู่นครับ
มั่วเนาะโอเคไป ไปเจอกันบนยอดดอยครับ โอ้ยโอ้ยประพัฒน์ประพัฒน์ ประพัฒน์ทำการรับเสื้อ อ่านอารันอนำโชค จากโคราช นะครับผมทำการรับรถบนยอดดอยเป็นที่เรียบร้อยนะครับติด อาจารย์โจเจ็ดสองอันนั้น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  โอ้ทำไมแรงจังเลยคนคนนี้แล้วก็นอนนำโชคเนาะวันนี้สายใจเลยพี่เนาะ
ครับผม
เส้นทางที่เราเลือกใช้วันนี้นะครับ นะครับขอบคุณพี่ปอครับปอ เค เอส อาร์ เส้นทางที่เราเลือกใช้ในวันนี้ พี่ปั๊บสนุกไหม
สนุกครับสนุก
เส้นทางนี่คือแค่เสี้ยวหนึ่งที่ผมหาพี่มาอยู่นะอันนี้ยังแค่เนินช้างป่าสนอยู่นะ
ไม่แก้มือเลย
ณโอกาสนี้ ผมขอทำการส่งมอบรถ
อ๋อเนี่ยมันข้างแล้วนะ
นะครับทำการส่งมอบรถ
ที่ว่ามันไปคัด
ให้กับ
แต่ว่า
นอนำโชคสนานน้อยกับอนำโชคนะครับอย่างเป็นทางการ
แล้วลองเอามือไปดันดู
มา
ฮะ
ผมขอทำการส่งมอบรถของท่านนะครับอย่างเป็นทางการนะครับเรียบร้อยเลยนะครับผมสลับนอนำโชคเจ็ดสาม ส่วนของอนำโชคทำการส่ง สามร้อย แอล ครับผมให้กับเจ้าของรถอย่างเป็นทางการในสไตล์ TKD นะครับ
ว่ามัน
เรียบร้อยไปแล้ว
มัน
ที่สำคัญขอบคุณอาจารย์โจด้วยครับอาจารย์โจ cover ให้ที่สำคัญนี่นี่นี่ประพัดประพัด
ต้องอาจารย์โจครับ
สุดยอดครับอ่าประพัดพี่อยากได้เสื้อของพี่มากนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่ท่านจะได้ใส่เสื้อ TKD แล้วครับ เป็นตุ๊กเป็นยากเนาะไอ้พัดว่าหน่อยฮะซื้อเสื้อฮะก็ได้ซื้อฮะก็ยังไม่ได้ยากเงาผมขอขายกำกล้องกำวะพี่พี่ขอกำกล้องผมกำกำกล้องกำมาต่อไปวันนี้ครับไอ้ประพัด
ไม่ไม่ขยับ
ไอ้ประพัดบอกว่าวันนี้ผมจะต้องมาฮับเสื้อ TKD คือได้
ขยับ
ถูกต้องไหมครับ พี่สุดยอดมาก ล้มลุกคุกคางกับผมมา
สวยมากสวยมากที่ผมอะ
กีเตอร์นี่เต้ากีเตอร์เต้ากีเตอร์
สามครับ
สามเตอร์
เออสุดแล้วมึงขยับ
สามเตอร์นี่คือที่ปวดมาหันหม้อปวดหันมาหันนี่มานับหม้อ <laughs> คนไทยจะฟังไอ้หัวอ่ะณโอกาสนี้ทำการส่งมอบเสื้อ TKD Enduro Thailand อย่างเป็นทางการมา
ลงเลย ผมพอมานี่แม่จัน
นี่ครับ ศูนย์สอง
มันกำขาดเลยอันนี้มันขาดเลย
กำแรกกำแรกบอกว่าจะไปฮับที่วงสายมาลัยมาได้ไป
ได้ไป
วันนี้มาแก้ตั๋วมา
ขยับหา
ทำการส่งมอบเสื้อ
ขยับออกไกลๆรถแกะหน่อยเดี๋ยวไปแล้ว
มันเป็นสไตล์ของเราด้วยพี่ มันเป็นสไตล์ของเรา นี่ครับ เป็นตุ๊กเป็นยากอ่ะมานี่ครับผมอันนี้คือสักขีพยานนี่ครับสักขีพยานด้านหลังนี่คือ TKD ทั้งนั้นนะครับ ทุกคนคือ TKD มาเชิญครับผมมาพามผมมาพามขอเสียงเพลงหน่อยทำการส่งมอบเสื้อพี่ประพัฒน์อย่างเป็นทางการกับเส้นทางสันคมมีดแกะเสื้อครับผม แกะเลยครับ
ฝันให้ไกล
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้ถึง
ที่จุดหมาย
<laughs> นี่คือ
จงมั่นใจ
ไปนี่ครับนี่คือ
ทำลงไป
ที เค ดี Enduro Thailand ใส่เลยพี่ใส่เลยใส่เลย เหนื่อยก็กว่าจะได้เสื้อตัวนี้ มันจะเป็นความทรงจำของพี่
เงื่อมามีแล้วครับ
ฮะ
ก็ใส่เนี้ยตัวตัว รอเลยครับ
มาไหมโอ้โหผมขออาจารย์โจ้เนี่ยอาจารย์โจ้พี่
เออนี่มันมาน้ำกัน
ขอถ่ายครับ ที เค ดี ครับนี่ครับกล้องเพลนได้เลยครับนี่แหละครับผม ที เค ดี Enduro Thailand ครับผม ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนติดตามเราชมคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากๆครับ
ที่ผมไม่สุดยอดเลย
เอามากันแล้วนะครับสำหรับทริป รับรถบนยอดดอย ปอ เค เอส อาร์ นะครับนำทางมาแล้วนะครับ วันนี้ทำการส่งรถ ซี อาร์ เอฟ สามร้อย แอล อารันอนำโชค โคราช แล้วก็ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สนันน้อยนอนำโชคชัยภูมิ นะครับเราขึ้นเส้นทางสันคมมีดกันนะครับ มาแล้วครับ ซี เอฟ สามร้อย แอล อารันอนำโชคมาแล้วนะครับ โอ้โห กว่าจะรับรถได้ ไป โอ้โหโอ้ อ่าถึงแล้วถึงแล้ว ต่อไป พี่ต้องครับพี่ต้องไล่ฟาด เดินทางมาไกลนะครับสำหรับพี่ต้อง ถึงแล้วโอ้โห มาต่อไปอาจารย์โจครับ โจเจ็ดสอง อ่าโจเจ็ดสอง ต่อไปครับ พี่ปั๊บครับผมต้นน้ำชีเอนดูโรครับ ร้อยห้าสิบ บี เอฟ ที เค ดี ไปแล้ว อีกหนึ่งครั้งครับผมโซนิกซูเปอร์คัพพี่ยันนะครับ นี่ครับโซ ที เค ดี เรียบร้อย มาแล้วครับ ที เค ดี สนานน้อยนอนนำโชค ที เค ดี ครับร้อยเก้าสิบเอ็ดซีซี เอ้ยเอ้ยรอตอนท้ายรอตอนท้ายรอตอนท้ายโอ้